เออ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันยังมืดอยู่ โอ้โห มาซะสวยเชียว ยังมืดอยู่เลย นอนต่อดีกว่า เออ เออ เช้าอีกแล้วเหรอเนี่ย เช้าหรือยัง ตื่นอีกแล้ว โอเค เช้าแล้ว วันนี้ก็ต้องไปทำงานใช่ไหมเนี่ย ขี้เกียจจัง เฮ้ย นั่นมันซอมบี้นี่น่ะ เฮ้ย แถวนี้มันจะไม่มีคนจริงๆใช่ไหม ฉันหาคนมาหลายปีแล้วนะเนี่ย วันนี้ก็ต้องไปตัดไม้เหมือนเดิมใช่ไหม เจ็บมือแล้วเนี่ย อุ๊ย มีเหล็กด้วย ว้าว แต่ฉันยังไม่มีที่ขุด ฉันสร้างบ้านยังไงวะ นั่นนะสิ ช่างมันเถอะ ขอขุดไม้ก่อนละกัน อ้าว เจ็บมือแล้วเนี่ย รีบๆหมดต้น เร็วๆ มันเจ็บมือ โอเค หืม อะไรหล่นมาเนี่ย โอเค เราควรจะย้ายที่อยู่ใหม่ได้แล้วนะ หรือเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป ยังไงดีวะ อยากหาเพื่อนนะ ไม่มีเพื่อนเลย บ้านเราก็แคบแคบ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า วันนี้เอาอย่างนี้ไปก่อน เราจะทำอะไรวะ แล้วเราไปตัดต้นไม้ก่อน ปกติก็ตัดอยู่ทุกวันหายไปไหนหมดอุปกรณ์ ขวานก็หาย ที่ขุดก็หาย ต้องมีใครมาขโมยบ้านเราแน่ๆเลย แล้วทำไมไม่เห็นคนเลย ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นคนเลย แล้วใครเป็นคนเกิดกำเนิดฉันขึ้นมาวะ นั่นน่ะสิ ใครเป็นคนสอนภาษาฉัน เออ แล้วฉันมาจากไหนวะ ฉันลืม มาจากไหนวะ นั่นน่ะสิ แสดงว่าฉันต้องความจำเสื่อมแน่ๆเลย แถวนี้มันอาจจะมีในเมืองอยู่ก็ได้นะ ฉันแค่ไม่เคยรู้จัก อะไรอยู่ข้างหลังฉันเนี่ย อ๋อ ลูก เอาเป็นว่าฉันเดินเอาดีกว่า สายตาไม่ค่อยดี เดินเร็วมันจะเจ็บตาปวดตา นั่นไง เริ่มปวดตาแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นี้ลืม ของหายไปไหนหมดเนี่ย กล่องก็หาย ปวดหัวเลย ดีนะ ฉันยังจำวิธีการสร้างได้อยู่เนี่ย แถวนี้มันจะมีเมืองไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย ปวดตา ขุดหินครับ นี่ทำขวานได้ ทำที่ขุดได้ ทำพลั่วได้ ทำดาบได้ โอเค พอแล้วเก้าอันนะครับ ทำได้หมดละ ที่นี้สวยดีเหมือนกัน ว่าแต่ทำไมฉันชอบพูดคนเดียวเนี่ย นั่นน่ะสิ ฉันคงจะเหงา <laughs> มีใครอยู่กับฉันเลย <laughs> จะร้องไห้ทำไม ก็อยู่อย่างนี้มาเป็นกี่ปีละ นั่นน่ะสิ ว่าแต่เราอยู่มากี่ปีแล้ววะ น่าจะหลายปีอยู่แหละ อันนี้เราไม่ใช้ให้ปลากิน ปลาที่ไหนมันกินไม้วะ นั่นน่ะสิ ว่าแต่ข้างบนมีถ่าน สวยเหมือนกันนะเนี่ย มีปลาด้วย ฉันละอย่างชอบเลย ถ่าน ฉันต้องการถ่าน มันอยู่สูงจัง เอาประมาณนี้พอแล้วละ เอาเยอะไม่ดี ฉันขี้เกียจขุดอีกอันนึง ให้เป็นสิบอันพอดี ไต่น้ำลงไปดีกว่า ยี่ฮู สนุกจัง สนุกอะไรวะไต่ลงมาแค่นี้สนุกกันละ โอ้ ปวดหัวเลย เราไม่มีที่เก็บเลยนี่ว่า สร้างที่เก็บของหน่อยละกัน เราไปขุดเหล็กตรงนั้นก่อนดีกว่า เราจะลืมที่อยู่บ้านไหมเนี่ย เราอยู่มากี่ปีแล้วเราจะมาลืมไม่ได้นะ อะไรอยู่ข้างบนนั้นอะ มีอะไร โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้ย โครงกระดูกพวกนี้นี่ อย่ามาใกล้ฉันนะ บอกว่าอย่ามาใกล้ฉันไปละจ้า เออ เจ็บ เจ็บ มันเจ็บ โอ้โห เจ็บ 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 ธนู มันเจ็บ บอกว่ามันเจ็บก็ไม่เชื่อกันไอ้พวกนี้นี่ ฉันต้องขุดหินอีกใช่ไหม หินตรงนี้น่าจะใช้ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เราจะเหลือซากอารยธรรมไว้ทำไม โอเค ประมาณนี้ดีกว่า เตาเผา ไม่มีที่วางเตาเผา จบละ วางตัวนี้ก็ได้ ฉันต้องการท่านท่านฉัน โอเค ประมาณนี้ เราก็จะได้ที่ขุดหินแล้ว ฉันหิวข้าว ปลา ปลาไปไหนหมด กินอะไรดีวะ วันนี้ไม่มีอะไรจะกินหรอ มีอะไรแถวนี้ให้ฉันกินไหมเนี่ย โอ้โห หญ้าขึ้นซะสูงเชียว มีแกะ แถวนี้มีแกะให้ฉันด้วย โอ้โห นี่มันแผ่นดินไหวหรือยังไงเนี่ย ข้างล่างมีรางด้วย อย่าบอกนะ ฉันต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม ฮึบ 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 โอเค ฉันรอด ฉันรอด เอ้า ทำไมฉันไม่เดินข้ามมาวะ เออ ตายซะเจ้าแกะ ตาย ตายซะเถอะ เป็นอาหารของฉัน อย่าหนีสิ อย่าหนี แกมานี่เดี๋ยวนี้เลย ตายไปซะเถอะ ยังมีวัวอีกใช่ไหม ฉันไปฆ่าวัวดีกว่า ว่าแต่แถวนี้มันจะไม่มีคนจริงๆใช่ไหม ฉันหามาหลายวันแล้วนะ หลายวันหรือหลายปีปะ หลายปีแล้วแหละ เอาอย่า อย่า อย่า อย่าเดินหนีฉันสิ แกะ ฉันต้องการตัวนี้มากกว่า ตัวนั้นมันสีชมพู โอเค มีวัวอีกตัวหนึ่ง สองตัวนี่วะ สามตัวนี่วะ ฆ่าตัวเดียวแล้วกัน เผื่อได้เอาไปผสมพันธุ์สองตัวนั้นนะ ไปกลับกลับกลับ ข้างล่างนี้น่าจะมีอะไรให้เราไปขุดเล่นอยู่แหละ แต่วันนี้ยังไปไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเกือบตก ฉันเกือบตก โอ้โห ฉันอยากได้เตียงสีฟ้าจัง เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน โอเค นี่ขนแกะสีน้ำเงินนี่ว่า ไม่เป็นไร แต่ฉันชอบสีน้ำเงินมากกว่านะสิ อะไรเนี่ยจะมืดแล้วหรอ เหมือนฉันจะจำได้ว่าฉันเพิ่งตื่นขึ้นมานะ ฉันจะทำเตียงสีน้ำเงิน มาแทนแทนที่เตียงฉัน เอา โอเค เตียงก็เก่าซะเหลือเกิน นี่เป็นไง แล้วนอกนั้นฉันก็เก็บไว้ อันนี้ฮะ อันเอามาทำเป็นอาหาร นี่ฉันได้อันนี้มาแล้ว ที่ขุดเหล็ก มันจะได้ยินเสียงอะไร ช่างมันเก็บไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ หิวข้าวขอกินข้าวก่อนละกัน เสียงอะไรมันอยู่ไหนวะ เสียงค้างคาววะ มีค้างคาวแถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ง่วงนอนละ ฉันนอนดีกว่า โอเคครับทุกคนเราดูซีรีส์จบแล้วใช่ไหม เราดูคลิปจบแล้วใช่ไหมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนซีรีส์ที่ผมจะทำขึ้นมาใหม่เนาะ ใครตอนนี้ยังไม่มีชื่อเนาะ ใครที่อยากตั้งชื่อให้ซีรีส์นี้นะครับ สามารถตั้งกันมาได้ ขอแบบครีเอทครีเอทหน่อยนะครับ คอมเมนต์ใครที่ยอดไลค์เยอะที่สุด ผมจะเอาชื่อนั้นนะครับ มาตั้งชื่อซีรีส์เนาะ ขอเป็นชื่อดีๆนะ <laughs> นะครับ ใครคอมเมนต์ของใครที่คอมเมนต์เยอะที่ไลค์เยอะที่สุดเนาะ ผมจะเอามาตั้งเป็นชื่อซีรีส์ให้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าซีรีส์นี้นะครับ จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือน คน ที่อยู่ในเกมอ่ะ เป็นตัวตนของเขาจริงๆเหมือน roleplay อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างงงเนาะบางครั้ง ก็จะอาจจะมีคนงง นะครับ แล้วก็ จะไม่มีการตัดต่อมากในคลิปนี้นะครับ หลายๆคลิปแหละ เพราะว่ามันเป็นเหมือน roleplay นะทุกคนถ้าตัดตัดเยอะเกินไปมันจะเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเล่นเกมอะทุกคนเข้าใจปะ ไม่อยาก entertain เยอะนะครับขอให้มันเป็น roleplay ขอให้เอาคอนเทนต์สนุกอย่างเดียวเนาะ ก็ในซีรีส์นี้นะครับก็จะมี อีกสองช่องมาร่วมแจมด้วยเหมือนกันนั่นก็คือช่องของคุณโอแล้วก็น้องไอรินนั่นเอง แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้หรอกนะแต่บอกไว้ก่อน ส่วนลงวันไหนบ้างเนี่ยซีรีส์นี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผม ผมยังไม่ได้คิดตารางขึ้นมาเนาะว่าผมจะลงวันไหนบ้าง ก็ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ส่วน เออ เรา โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก ส่วนเราจะทำวันไหนบ้างเนี่ย มันยังไม่ได้คิดจริงๆนะครับทุกคน แต่ว่าเวลาทำอ่ะวันเสาร์อาทิตย์ครับทุกคน ที่น้องไอรินเขาว่างเนาะ แต่ว่าเวลาลงอ่ะเรายังไม่ได้คิดอุ้ยกระตุกกระตุก Texture Pack นี้ค่อนข้างกระตุกเนาะ Resource Pack สิพูดผิด นะครับ ก็เอาเป็นว่า รอติดตามชมไปเรื่อยๆละกันนะคะทุกคน ส่วนจะเลิกทำตอนไหนผมก็ยัง คิดว่าน่าจะทำให้มันหลาย อี พี อยู่ทุกคนต้องดูก่อนครับว่าจะมีคอนเทนต์อะไรให้เราดำเนินต่อไหมเฮ้ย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 อย่าเพิ่งปิดดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะที่ผมจะมาอธิบายต่อไปผมจะไม่ได้อธิบายแล้วนะครับบ๊ายบาย